สวัสดีครับพบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะครับผมวันนี้ก็จะพามาอ่า แม่ๆทุกท่านนะครับ ผมมาร่วมบุญนะครับผมบุญกฐินนะครับ ผมวันนี้หางานกฐินบ้านศาลานะครับ ผมงานกฐินบ้านศาลานะครับ ผม บ้านของคุณตาลุนนะครับ ผม บ้านของคุณตาลุนนะครับ ผมวันนี้เราก็มา อ่า ร่วมบุญกับอ่า ทางบ้านศาลานะครับ ผม มารวมบุญกับทางบ้านศาลานะครับ ผม นี่นะครับ ผม เราก็เดินทางนะครับ ผมนู่นนะครับ ผมก็มีช้างอีกข้างหน้าอีกสี่เชือกนะครับ ผมมีข้างหน้าอีกสี่เชือกนะครับ มีเชือกไหนบ้างนะครับ ผม มีเชือกไหนบ้างนะครับ ผม โอ้นะครับ ผมอยู่ข้างหน้านะมองไม่เห็นเลยนะครับ ผมบอกอ่ะวันนี้เห็นเขาเดินมาวันนี้ก็ใส่ชุดนะครับ ผมอ่าใส่เกงใส่อะไรไม่ทันนะครับ ผมเดินมากับเขานะครับ ผมเราก็เดินตามหลังเขาเลยนะครับ ผม เราก็จะได้เดินตามหลังเขานะครับ ไม่ใช่นะครับผม อืม นู่นนะครับ ผม ก็จะอยู่ข้างหน้าใกล้ๆนะครับ ผมอยู่ข้างหน้าไกลๆเลยนะครับไม่ นะครับผม อืม บรร บรรยากาศครับ
ลงชื่อแจ้งมานะถึงไทยคืนหนึ่งเด้อ
ครับ
แต่ว่ามันได้วันวันไหนรู้ว่า
ครับครับ แสงหนึ่งไรสดบ่ หรือหนึ่งที่ใส่ชูดุ้งมั่ง
ไม่ไปแต่งอะไรตัวละหนึ่งบุญไหว้
ครับครับ เอา
เด้อวัดตา
ครับผม นี่น้องครีมก็ไปตัดหญ้านะครับ ผม โอ้น้องครีมก็ไปตัดหญ้าครับผม น้องครีมมาบอกบุญนะครับ บอกอ่าใช่ ให้ บอกว่าบอกให้เราไปลงชื่อนะครับ ผมลงเอาสับปะรดกับน้องครีมนะครับ ผมกราบขอบคุณน้องอ่าช่องน้องครีมมากๆเลยนะครับ ผมอ่าพี่สับ พี่นางแก่นนะครับ ผมพี่นางแก่นนะครับ โอ้ทำไมไกลจังเลยนะครับ ผมทำไมดู ดูไกลจังเลยนะครับ ผม ทำไม ก็ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปชมกันรับชมกันแบบอ่าใกล้ๆนะครับ ผมเดี๋ยวจะไปใกล้ๆเลยนะครับ ผม เดี๋ยวถ้าจะจะ อ่าถ้าได้ไปถึงแล้วนะครับ ผมก็จะไป ไปถ่ายให้ชมนะครับ ผมว่ามีเชือกไหนบ้างนะครับ ผมอ่าเดี๋ยว ไปใกล้ๆเดี๋ยวค่อยเจอนะครับผม ครับผมนี่นะครับ ผม ก็ถึงบ้านของน้องอ่าพังวาสนานะครับ ผมทางนี้นะครับ ผมบ้านของพังวาสนานะครับ ผม วาสนาก็อันนี้น้องแบมนะครับ ผม อ๋อ ก็บ้าน <coughs> แจ็คแจ็คครับผมยังมาท่านหูอยู่ <coughs> นี่ก็บ้านช้างอีกเชือกหนึ่ง นี่ก็บ้านช้างอีกเชือกหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผม เออน้องอะไรเนาะนะครับผมทุกคนก็ จำชื่อไม่ได้นะครับโอ้น้องแบมนะครับผมนี่น้องแบมนะครับผม น้องแบมนะครับผม อืม โอ้ทางนู้นก็แวะเข้าบ้านใครเนาะนะครับผมนี่นะครับผม อ่า พี่แมกนัมนะครับผมใช้แมกนัมน้อยนะครับไม่แมกนัมพี่นิ่งดองนะครับผม นะครับผม นี่แมกนัมนะครับผม อ๋อ นี่นะครับผม โอ้ โอ้ นี่นะครับผม โอ้ นี่นะครับผมก็มาถึงบ้านของใครเนาะนี่นะครับผมโอ้ดูหอบครับผม โอ้อึ่งอ่างนำโชคนะครับผมอ่าช่องน้องอึ่งอ่างนำโชคเฮ้าเฮ้า อ๋อว่านี่อะไรน้องอะไรนี่ น้องเมตาโอ้น้องเมตานะครับผมโอ้ทำไมควันตัวเล็กจังเลย
ควันตัวเล็กพอดีเลย
ควันตัวเล็กกับซุมกับช้างเลยนะครับผมอันนู้นก็ชื่ออะไรเนาะทางนู้น มหา มหานิยมเนาะเออมหานิยมนะครับผม
ครับผม
อ่าเมตอันนี้เมตตานะครับผมน้องเมตตานนก็มหานิยมนะครับผม โอ้ ถอยถอยถอย จากของเราเดินเลย จำกูนะ ไม่จำกูดุงเลย จ้า เออ นี่นะครับผม ก็ช่อง อ่างนำโชคนะครับผมเมนน้องเล็กนะครับผมนี่
ตัวในจูแล้วว่าเออ
อ๋อ
โอ้
ถูกโทษนะ นี่นะครับผมได้เจออ่า ช้างงาน้อยนะครับผมช้างงาน้อยนะครับผมก็จะ มองซ้ายมองขวานะครับผมมองซ้ายมองขวาหันซ้ายหันขวาเลยนะครับผม นี่นะครับผม ก็ ดูนะครับผม ก็จะมองซ้ายนะครับผมหันหันซ้ายหันขวานะครับผม หันซ้ายหันขวานะครับผม โลนะครับผมโลอ่าช้างน้อยตัวเล็กนะครับผมอยู่ข้างหลังนะครับ โอ้ช้างงาสวยงามงามนะครับผม อืมนะครับผมโอ้งาสวยมากๆเลยอายุสิบเอ็ดปีนะครับผม สิบปีสิบเอ็ดปีนะครับผมโอ้ยเสียงดีด้วยนะครับผมเสียงดีด้วยนะครับผม พลายมหานิยมนะครับผมเออชื่อชื่อเพราะมากนะครับผมชื่อเพราะมากนะครับผมก็คู่กันนะครับผมเมตตานะครับผมเมตตานั้นก็จะมาก่อนนะครับผม เมตตาก็ได้ข่าวว่าเขาซื้อมาก่อนนะครับผมแล้วก็ มหานิยมก็จะมาตามหลังนะโอ้มาเจอสุดโลนะครับผม สุดโลแห่งบ้านสลาครับผม
จำวันไหน สิบโมง ฮะจำดู
นะครับผมพลายเสาห้านะครับผมพลายเสาห้า
ครับเจ็ดเยอะ
นี่นะครับผมพลายเสาห้านะครับผม
โอ้สุสลาดิ
สุดหล่อสุดหล่อแห่งบ้านสลานะครับผม หนุ่มหล่ออนาคตไร อืมนะครับผม ครับผม ก็เดินทางมาถึงบ้านสนูนะครับผมบ้านสนูนะครับผมก่อนถึงบ้านศาลานะครับผม ก่อนน่าจะเริ่มขบวนตั้งแต่นี้ ก็น่าจะเดินน่าจะ เริ่มขบวนตั้งแต่บ้านสนูไปนะครับผมก็จะเริ่มขบวนตั้งแต่นี้ไปเลยนะครับผม เราก็จะไปพักอยู่ที่ อ่า บ้านควานตั้มก่อนนะครับผมเราก็จะไปพักที่บ้านควานตั้มก่อนนะครับผม เราก็จะไปตั้ง เราไปก็จะไปรอนะครับผมรอขบวนอยู่ที่บ้านควานตั้มนะครับผม อืม ก็จะเดินไป ที่บ้านควานตั้มแล้วก็เดินกลับมาที่นี่อีกนะครับผม น่าจะอย่างนั้นนะครับผม อืม นี่นะครับผม <coughs> หมู่บ้านนี้ก็ช้างก็ หลายเชือกอยู่เหมือนกันนะครับผมทางนี้ก็ อ่า มีช้างบ้านช้างอีกบ้านหนึ่งนะครับผมทางนี้ก็บ้านหนึ่งครับนี่นะครับผมโอ้ สาวน้อยนะครับผมนี่สาวน้อยนะครับผม นี่สาวน้อยครับผมสาวน้อย สาวน้อยไพลินนะครับผมสาวน้อยไพลินนะครับผม อ่า พ่อของน้องก็นะครับผมพ่อของน้องก็ที่ เสียชีวิตนะครับผมเสียชีวิตตอนอ่า ได้ข่าวอ่าตอนที่มีไม้นะครับผมมีต้นไม้ล้มทับนะครับผม อ่าซีโดใหญ่นะครับผมซีโด ซีโดอะไรนะนะครับผมซีโดปูอะไรนะครับผมปูจันหรือเปล่านะครับผม นี่ครับผม ซีโดปูจันนะครับผม <coughs> ทางควานเขาซื้อมาจากทางนู้นนะครับผม <coughs> มาถึงบ้านสนูนะครับผมมาถึงบ้านสนูแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปถึง <coughs> ถ้าไปถึงบ้านควานตั้มเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับเดี๋ยวเจอกันที่บ้านควานตั้มเลยนะครับ
ายไม่ว่าได้สังฆทานเมื่ออยู่เต็มวัด
นี่นะครับผมเราก็มาถึงนะครับผมบริเวณบ้านศาลาแล้วนะครับผม
พระท่านใช้ไม่หมดนะครับ
ก็เกือบจะถึงบ้านควานตั้มแล้วนะครับผม อ่า
อ่านะครับ
นี่นะครับผม เราก็จะมาพักที่นี่ก่อนนะครับผมแล้วก็เดินเป็นเดินอ่าเดินกลับไปที่บ้านเริ่มต้นนะครับผมบ้านสโนนะครับผม อ่าจุดเริ่มต้นเริ่มเริ่มขบวนอีกที่หนึ่งนะครับผม นี่นะครับ
Tapi hang pucat dulu kena nak muna pucat dulu baik.
นะครับ
มึงเอากด
Dulu
มึงเอากดทุนนะ
Di mana-mana lah.
เออ
นะครับทุกบาททุกสตางค์นะที่อยู่ในบัญชีอ่า
<coughs> นี่นะครับผม เราก็มาถึงบ้านแล้วบ้านควานตั้มใกล้ถึงบ้านควานตั้มแล้วนะครับผม
อ่าคณะบัญชีต่างๆนี่ก็จะดูแล ที่ให้ลงให้ลงบัญชีนะครับเพราะอะไรนะครับ
โอ้ วงก็ได้ที่ข้างล่างไหม
ทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ท่านอ่าอยู่ในบัญชีนะครับไม่ว่าหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะครับก็มันของทางที่บริสุทธิ์นะครับ
นี่นะครับผมเราก็มาถึง อ่าบริเวณบ้านควานตั้มแล้วนะครับผม
อาเจ้าภาพเอง ไม่อยากให้มีอะไรที่มันพูดขาดเกิน
อ่ากองอำนวยการนะครับผมของอ่า
ขาดไปจากบัญชีเกินบัญชียิ่งดีนะครับให้มันเกินบัญชียิ่งดีนะครับแต่ถ้า
คุณบ้านของคุณตารุณนะครับผมบ้านคุณตารุณนะครับผมก็ ก็จะเริ่มอยู่ที่บ้านคุณตารุณนะครับผม
ขาดแล้วจะพาไม่สบายใจนะครับค่าใช้จ่าย
อ่ากองกฐินนะครับผม
ในการจัดงานทั้งหมดนะครับ ท่านรับผิดชอบหมดนะครับไม่ว่าจะค่าอะไรแล้วแต่นะครับจะไม่มีหักค่านู่นค่านี่นะครับเดี๋ยวก็จะคุยกับเจ้าภาพเองนะครับ
นี่นะครับผม นะครับผมก็ถึงบ้านแล้วนะครับผม อ่านี่บ้านคอนปุ้ยนะครับผม
ไม่ว่าแต่ เครื่องดื่มอาหารการกินนะครับทุกอย่างนะครับถวาย
อ่า พี่โตโต้นะครับผมพี่โตโต้นะโอ้พี่โตโต้ตกมัน
ภาพ ทั้งช่วง
น้องโตโต้ตกมันนะครับผม
ตอนเช้าวันนี้แล้วก็ช่วง
มุดนุ่งเลยบ่
ถวายที่องค์กฐินนะครับจากทางพิธี
โกนุ่งบ่ เฮ้ย
เจ้าภาพจะถวายเองนะครับอันนี้ก็ต้องไว้ส่วนหนึ่งนะครับแต่ที่พี่น้องมาร่วมบุญนะครับทุกบาททุกสตางค์นั้น
เฮ้ย โอ้สับมงคลนะครับผมโอ้พี่โตโต้นะครับผม
เราจะเป็น งบก่อสร้างทั้งหมดนะครับนี่คือความเจตนาที่มา
น้องลักกี้นะครับผม อ่าพรายงามโชคนะครับโอ้บัวงามนะครับผมพรายบัวงามนะครับผมโอ้มาดูอยู่กับน้องๆลูกๆหลานๆ
พระพุทธเจ้าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็รับรองเพราะว่าพวกเราก็ต้องเตรียมตัวหลายอย่างนะครับ
ฮะ หมุดบืน
ตัวก็
โอ้มาอยู่กับเด็กๆนะครับ ผมวันนี้นะครับผมก็ถึงบ้านคอน
หลายคน ต้องคุยกับที่ข้าวปลาคิ้ว
ตั้มแล้วนะครับผมคอนตั้มคอนปุ๊ดแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมเด็กๆน้อยๆนะครับ ผม โอ้เด็กๆนะครับ ผมนี่ก็เด็กๆอันนี้ก็น้องลักกี้นะครับ ผมอ่าน้องก็บัวงามนะครับ ผมอันนนกับอ่าซีโด โตโต้โดโดนะครับ ผมโดโดนะครับ ผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมกดติดตามนะครับ ผมช่องพังน้องมุก Family ด้วยนะครับผมเข้ามาลุ้นเข้ามาให้กำลังใจเราได้นะครับ ผมสวัสดีครับ อืม ไปกับภาพสวยๆของบัวงามนะครับ ผมสวัสดีครับ